สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่เจ็ดสิบนะครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุด ให้พี่ๆได้แบ่งปันกันนะครับ วันนี้ก็ได้มาไม่เยอะนะครับผม ก็ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ นี่ก็มาดูมาดูพระองค์แรกกันนะครับ พระองค์แรกอ่ะพระองค์แรกนี่ครับ อันนี้เป็นเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่ครับ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับ นี่รายการที่หนึ่งนะ พระสมเด็จเนื้อหาเก่านี่ครับ นี่ฮะ พี่ๆในดูแล้วชอบนะครับ ดูแล้วแบบ โอ้ ถูกชะตาหรือว่าชอบหรือว่าแบบ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พระสมเด็จ นี่ครับ ดูแล้วชอบนะครับ นี่ ความเก่าเนื้อหานะครับ นี่นะฮะ อ้าวโหเนื้อเนื้อด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พระสมเด็จเนื้อหาเก่าอย่างนี้ครับ รายการที่หนึ่งนะ เอาสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกัน นี่ครับ พระสมเด็จตรงนี้ก็นี่ครับ เนื้อหาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่พิมพ์ นี่นะฮะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับ นี่เนื้อหาพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นี่ด้านหลังนะครับ นี่คือพระสมเด็จรายการที่สองนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ รายการที่สองเอาสามร้อยบาทครับ นี่ ดูแล้วชอบจัดเลยนะฮะ ต่อไปรายการที่สามครับ อันนี้เป็น พระสมเด็จอีกพิมพ์นึงนะครับ อันนี้พิมพ์นี้อาจจะ แบบ พิมพ์โยโย่หน่อยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้ยนี่คราบความเก่า นี่นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น ธรรมชาติขององค์พระนะครับ นี่ความเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับรายการที่สามนะครับ สมเด็จรายการที่สามอ่ะเอาไปสามร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่สี่ครับ อันนี้เป็น พระคุณแผนครับ เนื้อผงนะ ข้างหลังก็จะเป็นยันนี้ครับ พี่ๆท่านใดทราบที่นะครับ นี่ฮะ พระคุณแผนเนื้อผงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนี้ครับ นี่ทราบที่จัดเลยนะครับ เนื้อผงนะครับ นี่ผงสีขาวเก่าๆอย่างนี้ครับเนี่ยคราบความเก่านะครับ นี่ฮะ แล้วดูยันนะครับ ยัน นี่ครับทราบยันจัดเลยฮะ พระองค์นี้ นี่คือพระคุณแผนครับ นี่เนื้อหาเก่าจริงๆ คลาสสิกมากครับ เป็นผ้าที่น่าแบบศึกษาน่าสะสม นี่ฮะ หลังยันนี้ครับ รายการที่สี่นะ เอาสามร้อยบาท เอาจัดไปครับ พี่ๆท่านใดทราบที่นะครับ จัดเลย ไม่ต้องรอรายการที่ห้าครับ อันนี้เป็นผ้าอะไรเนี่ย เหมือนผ้า กลีบบัวเลยครับ นี่ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้ครับนี่พี่พี่ท่านใดรู้นะครับ นี่ครับมีเศษจีวรนะครับนี่เศษจีวร นี่ฮะ ยันอย่างนี้นะครับยันอย่างนี้นี่เศษจีวร แล้วเนื้อผ้านี่โอ้โหโคตรเก่าเลยครับ นี่ฮะ ธรรมชาติจริงครับผ้าองค์นี้ นี่ครับ สวยครับผ้าองค์นี้ นี่ ดูนะครับนี่ขอบ นี่ด้านข้างครับนี่มียัน นี่ มีจีวรติดด้วยครับนี่ นี่นะครับพระองค์นี้รายการที่ที่ห้าครับเอาสามร้อยครับเอา นี่นะฮะสามร้อยยันอย่างนี้เลยครับจัดไป พระลึกลับเนี่ย ได้มาเยอะนะครับผม ต่อไปรายการที่หกนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ สมเด็จอันนี้ก็ดูดูแล้วชอบนะครับ พี่ได้ดูแล้วแบบโอ้โห เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับเนี่ย นี่ฮะเนื้อเนื้อหา นี่คือ เนื้อหาของพระนะครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับด้านหลัง ธรรมชาตินะครับนี่ นี่ฮะเอาสามร้อยครับ รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด เอานี่ดีกว่าครับอันนี้ไม่รู้ที่นะครับนี่ นี่ฮะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระนี่เนื้อหาโอ้โหดูเนื้อนะครับเนี่ย เนื้อเก่าๆเนื้อแบบ เป็นพระลึกลับจริงๆครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับดูชอบดูแล้วรู้ที่นะครับ จัดไปครับวันนี้ได้พระลึกลับครับ ก็ เป็นบางที่ครับที่ได้แบบพระลึกลับมั่งพระทั่วไปมั่งโอ้ นะครับผมอยู่ที่จังหวะ ได้ของครับ นี่ครับมาแบ่งปันเลยครับนี่ข้างหลังรูเสียบเอาสามร้อยครับเนี่ยรายการที่เจ็ดนะครับ พี่พี่ได้ดูแล้วชอบนะครับรายการที่เจ็ดสามร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่แปดครับ อันนี้รายการที่แปดนี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันครับอันนี้พิมพ์แบบ โอ้พิมพ์โบราณจริงๆเลยครับเนี่ย นี่นะครับเนื้อผงน้ำมันจริงนะครับดูนี่ฮะความเก่านะฮะ นี่ฮะลึกลับ นี่ฮะแคปรูปหาข้อมูลได้เลยนะครับนี่ ข้างหลังนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะ รายการที่แปดนะฮะ นี่ครับข้างหลังก็จะเรียบ ข้างน้ำมันนะฮะเอาสามร้อยบาทครับสมเด็จเนื้อผงน้ำมัน ต่อไปนะครับ รายการที่เก้าครับอันนี้เป็นสมเด็จ ปกโพครับดูนะครับดูสมเด็จปกโพ นี่ครับเนื้อหาหืย นี่ฐาน ผมคมครับอันนี้มี กระทอกไปหน่อยนึงแต่โอ้โหมวลสารนะครับเห็นมวลสารอยู่นี่นะฮะ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ฮะธรรมชาติครับ นี่ครับ พระสมเด็จปกโพนะครับรายการที่เก้านะครับสามร้อยบาทครับผม ต่อไปรายการที่สิบครับ รายการที่สิบอันนี้เป็นพระสมเด็จ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ อะไรเสียนโตอะไรนะครับที่เขาบอกกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะครับนี่ฮะรายการที่สิบ ดูนะครับเสียนโอ้โห นี่นะฮะ นี่ด้านข้างครับ ด้านหลังนะฮะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับผม หรือว่าจะเป็นสมเด็จ ร้อยแปดปีอะไรที่ว่า สมเด็จเสาห้าวัดระฆังเนี้ยลองดูนะครับแคปรูปหาข้อมูลได้นะครับรายการที่สิบเอาสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะ สวยครับภาพนี้ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นพระ เนื้อผงข้างดาวครับนี่ นี่จะมีดาวด้วยครับด้านข้างนี่ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหเนื้อ นี่ฮะเนื้อผง ผสม ผสมดินผสมว่านอะไรนะครับ อะไรนะครับมีเขียนไว้ด้วยนะครับ จะไม่รู้เขียนอะไรไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าคลาสสิกเดิมๆนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ฮะด้านหลังครับ จัดไปนะครับสามร้อยบาทครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสองครับ อันนี้ เป็นพระเนื้อว่านนะครับนี่ฮะ เนื้อว่าน มีเกศาอื้อนะครับนี่ ดูเกศานะครับเป็นเนื้อว่านนะฮะ นี่นะครับอู้ย ดูเกศามวลสาร แห้งแก๊กดูใบหน้าครับนี่ครับอันนี้ไม่ทราบที่ครับว่าเป็นเกจิ หลวงพ่ออะไรนะครับนี่นะฮะเนื้อว่านนะครับรายการที่สิบสองนะครับ เอา เอาเอาสามร้อยเอาจัดไปครับ นี่ไม่รู้ที่ครับแต่ได้เกษาเยอะมาก ต่อไปรายการที่สิบสามครับ อันนี้เป็น สมเด็จหลวงพ่อโสธรนะครับนี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ดูดู เลี่ยมมาเดิมครับอันนี้น่าจะเป็นปีไม่ทราบปีครับเขียนว่าวัดโสธร วัดโสธรอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยวรราชอะไรเนี่ย วรวิหารฉะเชิงเทรานะครับ นี่นะครับเป็น สมเด็จหลวงพ่อโสธรนะครับสวยเดิมๆอย่างนี้นะครับนี่ พระเนื้อหาเก่าครับพระดูแล้วสบายตาครับนี่ พระที่น่าใช้ครับหลวงพ่อโสธรนี่นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ นี่ครับ มาอย่างนี้เลยครับบ้านๆเลยครับนี่เนื้อหาคมๆ เอ้ยนี่ครับ สมเด็จ พ่อโสธรนะครับเอา รายการที่สิบสามเอาสามร้อยบาทครับผมอ่ะจัดไปครับ พระสวยๆอย่างนี้ต้องจัดแล้วนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะด้านข้าง มวลสารนี่คือด้านหน้าองค์พระนะครับ ดูนะครับผมจะให้ดูโอ้ยเนื้อ นี่ครับนี่คือด้านข้างองค์พระนะครับ นี่มวลสารครับด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ นี่ครับเนื้อหาของด้านหลังขององค์พระนะครับนี่ด้านข้างครับอีกข้างนึง นี่นะครับพระสมเด็จรายการที่สิบสี่นะครับ สวยเดิมๆครับเอาสามร้อยบาทครับผม ต่อไป รายการที่สิบห้าครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้เป็นพระปิรันปกโพนะครับเนื้อหาเก่าอย่างนี้ครับนี่ต้องจัดแล้วนะครับ นี่ฮะพระปิรันปกโพ นี่ครับ นี่นะครับ นี่คือเนื้อหาค่อนข้างเก่านี่โอ้ยธรรมชาติจริงๆ สวยงามครับพระปิรันปกโพครับรายการที่สิบห้านะครับ นี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทครับเอาจัดไปครับ นี่ครับสี่ร้อยบาทครับ สามารถขอรูปเพิ่มเติมและโทรมาสอบถามได้นะครับผม ต่อไปนะครับเป็น อันนี้เป็น พระสมเด็จพระทิพย์เนื้อผงน้ำมันครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆครับเนี่ยพระ ข้างหลังจะมียันด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ผ้าองค์นี้สวยนะฮะเก่าด้วยครับดูนะครับร่องรอยเนื้อหาความเก่านะฮะ นี่ออกน้ำมันแบบน้ำมันแบบเก่าๆเลยนะฮะไม่ใช่แบบแบบ สดวาวนะฮะนี่ความเก่านี่มียันด้วยฮะ ยันไม่ไม่ไม่ทราบที่จริงๆครับนี่ นี่ครับ รายการที่สิบหกนะครับ นี่ฮะสมเด็จพระทิพย์เนี้ยเก่าๆเนี้ยเอาสี่ร้อยบาทครับเอาจัดไปฮะ ต่อไปนะครับ ต่อไปอันนี้อันนี้เหรียญ หลวงปู่คงวัดตะคอนะครับนี่ข้างหลังเป็น นางกวักนี้ครับที่ระลึกโอ้เหรียญนี้สวยแชมป์เลยนะฮะเอาสามร้อยบาทครับ นี่หลวงปู่คงนะครับ นี่ฮะ เอาสามร้อยครับปิด รายการที่เจ็ด ต่อไป รายการที่สิบแปดครับ อันนี้พระปิรันครับอันนี้ไม่ใช่ปกโพนะครับอันนี้เป็นพระ ปิรันเป็น คล้ายกับฐานเป็นบัวเป็นตุ่มอย่างนี้ครับนี่นี่ข้างหลังมาอย่างนี้เลย ดูนะครับนี่ดูข้างหลังนะครับ นี่คาบไข่ นี่ฮะไข่ไข่องค์พระนะครับนี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับนี่มีไข่ด้วย ด้านหน้าครับด้านหน้าสวยครับ นี่หูตากระพริบเลยนะครับผ้าองค์นี้นี่ฮะ นี่สวยเหมือนเดิมครับเอาสี่ร้อยบาทครับเนี่ยรายการที่สิบแปดนี่ครับเนี่ยสี่ร้อยบาท นี่ครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันครับอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่ฮะ เป็นบ้านเลยนะครับพี่ๆใดนะครับชอบ สะสมพระ เกจินี่สายวัดป่าเลยนะครับหลวงพุธป่าสารวัน นี่นะครับเนื้อทองทิพย์รายการที่สิบเก้านะครับ นี่ครับ เอาเอาสามร้อยครับจัดไปสามร้อยพร้อมเลี่ยมเลย ต่อไปรายการที่ สิบ ยี่สิบครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นี่ครับ กระเทาะหน่อยนึงครับผม นี่ฮะ นี่ครับ พระเป็นเป็นพระที่แบบ นี่ฮะ พระน่าใช้มากพระสมเด็จกระเทาะกระเทาะนี้ ใช้ดีนะครับพระหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เนี่ยเนื้อหาเก่าๆแต่กระเทาะไปก็ยังเห็นตะกรุดอยู่แต่เนื้อในนี่โอ้โห น่าศึกษาครับนี่หายากแล้วครับพระหลวงปู่เทียนครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆครับนี่พร้อม เอาเอาห้าร้อยครับจัดไปหลวงปู่เทียนปียี่ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็น พระ คำข้าวครับนี่ พระคำข้าวอันนี้นี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่พระคำข้าวนะครับ เป็นพระน่าใช้ครับคำข้าวของหลวงพ่อสิงห์ดำครับ นี่ นี่ครับใบหน้า นี่ฮะพระคำข้าวนะครับ เอาเอาสี่ร้อยบาทครับเนี่ยจัดไปครับนี่พระหายากแล้วนะครับพระน่าสะสม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับ อันนี้เป็นรูปหล่อ รูปหล่ออันนี้ผมผมไม่ทราบที่นะครับรูปหล่อหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูเนื้อหาความเก่านะครับ เฮ้ยเนื้อหานี่ครับ นี่ฮะเนื้อหาความเก่าข้างหลังนี้จะเป็นออ่างครับออ่างหรือจอจานไม่รู้นี่เนื้อหาเก่าไง ใต้ฐานครับนี่จะรอยเป็น รอยตัดช่อตะไบนะครับนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพระองค์นี้ นี่ฮะเนื้อหาเก่าครับพระ ดูแท้สบายตาครับนี่ฮะหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับ นี่ฮะเอาสี่ร้อยครับรายการที่ยี่สิบสองนี่ครับ ใต้ฐานนะครับ ข้างหลังเอาสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสามครับ การที่ยี่สิบสามนะครับอันนี้เป็น นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ครับนับได้ห้าชายนะครับ นี่คือด้านหน้าครับ ด้านหลังด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านข้างด้านหน้านะครับ องค์นี้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ นี่ ดูเลยครับโอ้โหใบหน้าท่านยิ้ม ดูนะครับ นี่นะครับตะเข็บนะครับตะเข็บ นี่ด้านหลังองค์พระนะครับ ที่ได้นะครับดูใต้ฐานนะครับโอ้โหใต้ฐานดูยังไงก็ดูง่ายครับสวยครับ นี่ฮะ ใต้ฐานองค์พระนะครับ นี่ด้านข้างด้านหน้านะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนี่นะครับผม รายการที่ยี่สิบสี่ครับต่อไป นี่นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่ครับองค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับเป็นพระที่น่า นี่ครับเก่าจริงครับดูเนื้อฮะโอ้โหยุคเลยครับยุคถึงยุคดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ครับความเก่านะครับดู อุ้ย สุดๆครับพระองค์นี้นี่ นี่ฮะ นี่ใต้ฐานนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ นี่ดูด้านข้างกันชัดๆนี่ใบหน้าครับ ดูความเก่านะครับ ดูพิมพ์นะครับ โอ้โหหน้าตาคมชัดสวยยิ้ม เข้มขลังขึมโอ้ทุกอย่างครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับหลวงพ่อเงิน เอานี้ขอที่เอาเอาสวยๆนี่มือรองนั่งเอาห้าร้อยบาทครับ จัดไปครับรายการที่ยี่สิบห้ารายการสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับอันนี้เนื้อหาแบบเข้มข้นมากแล้วเนื้อหาตุ๊บตับมากนะครับ นี่ครับเนื้อหาเข้มไม่เข้มดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังธรรมชาติมากครับนี่หูปิง ปิงนะครับนี่ปิง นี่ครับรอยแต่งรอยยุบนี่ด้านข้างครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนะครับ อุ้ยเนื้อเนี่ยเนี่ยตุ่มแตกครับตุ่มเดือดตุ่มแตกนะครับ นี่ครับความเก่าดูความคลาสสิกของ อุ้ยหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับหูปิงครับด้านหลังนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับผม จอบใหญ่หลวงพ่อเงินตรงนี้ครับขอเจ็ดร้อยบาทครับใครไวใครได้เลยนะครับนี่ครับความเก่านี้ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการสุดท้ายแล้วก็ ประมาณนี้ครับหากพี่ๆใดนะครับ ชื่นชอบหรือสนใจภาพไหนครับโทรมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ